ออกรถอย่างมั่นใจด้วยวงเงินรู้ผลไวใน3 นาทีกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท ช่วยปกป้องความร้อนแบบเหนือระดับต้องฟิล์มกรองแสงซูเปอร์ไฮคูล
นี่ครับตอนนี้ครับอยู่บูธของนิสสันแล้วนะครับและที่อยู่ด้านข้างเรานี่คือเจ้า Nissan X-Trail e-POWER e-4ORCE นี่จะไปขายในบ้านเราในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะเป็นเทคโนโลยี e-POWER และขับเคลื่อน 4 ล้อ เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรเทอร์โบนะครับทำหน้าที่ในการปั่นกระแสไฟเข้ามอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวเลย มีมอเตอร์ไฟฟ้าหน้า มอเตอร์ไฟฟ้าหลัง ในเรื่องของพละกำลังนะครับท่านผู้ชมครับพละกำลังของเครื่องยนต์นะถ้าเบนซิน 1.5 ลิตรเทอร์โบเนี่ย 142 แรงม้า 250 นิวตันเมตร ส่วนมอเตอร์หน้ามีพละกำลัง 203 แรงม้า 330 นิวตันเมตร มอเตอร์หลังนะครับ 135 แรงม้า 195 นิวตันเมตร นั่นคือพละกำลังของเขานะ รวมกันแล้วเนี่ยมี 300 แรงม้าแน่นอน และนี่คือหน้าตาท่านผู้ชมมาดูหน้าตาเขา ไฟหน้าเป็น LED นะจ๊ะ ไฟหน้าเป็น double layer ของ LED นะ นี่เป็น LED นะครับ grille ด้านหน้ากล้อง 360 องศามาระบบช่วยขับ ระบบความปลอดภัยมาครบมาเต็มนะ เตือนการชนด้านหน้ากล้อง 360 องศา Adaptive Cruise Control จนถึงจุดหยุดนิ่ง เบรกอัตโนมัติด้านหน้า เตือนรถออกนอกเลนดึงพวงมาลัยกลับรถอยู่ในเลนมีมาครบ ให้มาดี แต่ไม่รู้จะช้าไปหรือเปล่านะในหน้าตาดีไซน์แบบนี้ เพราะว่าเจ้าตัว X-Trail ตัวนี้เนี่ยคู่แข่งเขาก็คือ Honda CR-V คู่แข่งเขาคือ Toyota RAV4 แต่บ้านเรา RAV4 ไม่มีก็แข่งกับ CR-V แล้ววันนี้คู่แข่ง CR-V มาเยอะด้วย Haval H6 Phev ก็มีนะมาไล่มานะครับ ด้านข้างเห็นนะ ด้านข้าง นี่โอ้โหตัวนี้เป็นสีดำมานะ ตัวนี้เป็นสีดำมาเลยนะครับ มีราวหลังคามาหลังคาเป็นซันรูฟด้วยนะครับ เป็น 2 ตอนเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะครับ ด้านมือจับนี่ e-power อยู่ตรงนี้ชายด้านข้างนี้นะครับ สวยใช้ได้แต่ที่เด่นๆเขาอยู่ด้านหลังด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่โหประตูเป็นไงกว้างไหมโคตรกว้าง และมีม่านด้วยนี่มีม่านให้ด้วย ด้านหลังนั่งมีม่านด้วย เดี๋ยวเราไปนั่งกันนะครับ โอ้ใหญ่เว้ย โอ้ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับ มีช่องแอร์หลังมาให้ USB-C 2 ช่อง โอ้ยปรับระดับอุณหภูมิได้แปลว่าแอร์3โซน มาสเปคอย่างนี้เลยนะครับ มาสเปคแบบนี้นี่ไง นะครับ ม่านนะ มีม่านไฟฟ้าแล้วก็ซันรูฟนะครับ นี่เป็นซันรูฟ2ตอนนะเพราะมีก้านอยู่ตรงนี้นะครับ ใหญ่เว้ย แต่ไฟมีตรงนี้นะครับ ไฟเป็น LED ธรรมไฟหลอดธรรมดานะ ไม่ใช่ LED โอ้ยราคาเนี่ยเขาว่ากันว่านะ2 ล้านบวกลบโอ้ยเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ นั่งดีไว้แล้วขึ้นลงง่ายนะครับ สลัก อ๋อสลักเบาะอยู่ตรงนี้ด้วยอ๋อมีทั้งสองด้านนะครับโอเคปรับจากเปิดจากนี่ก็ได้นะนี่สลักนี่ได้งั้นก็แปลว่าเบาะปรับระดับได้โอ้ยเบาะปรับระดับได้3ระดับกันท่านผู้ชมโอ้โหเฮ้ย ไม่ขี้เหร่เว้ยไม่ขี้เหร่เว้ย เฮ้ยลูกค้าก็น่าจะชอบนะใครที่เป็นแฟนนิสสันอยู่น่าจะรอแล้วตัวนี้มันตัวท็อปด้วยไงเป็นขับ4นะครับไฟท้ายมาเป็น LED แบบนี้ นี่ไฟเบรกดวงที่3มีอุโมงค์นะครับ นี่ e-4ORCE ชัดเจนนะครับ e-POWER X-Trail อยู่ตรงนี้ด้านนี้เป็นเงินนะเนี่ยบ้านเราก็จะมาแบบนี้ นะครับตัวนี้เป็นเงิน diffuser ตัดท้ายนี่เป็นเงินอยู่ นะครับ สวยนะใช้ได้นะแต่ราคานี่สิ ไฟฟ้านะครับเตะเปิดเตะปิดได้ด้วยนะ เฮ้ยของดีเหมือนกันนะข้างในนี่มีรองเบาะมานะครับมีตัวรองมาแบบนี้ เบาะ3แถวนะท่านผู้ชม นี่เป็น3แถวอ๋อเบาะนั่ง3แถวแต่เดี๋ยวเราไปลองเลื่อนด้านหน้าดูดีกว่า เบาะแถว2เขาเลื่อนได้นะครับ เนี่ยเบาะแถว2เขาเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้เดี๋ยวเราจะไปดึงเบาะแถว3ขึ้นว่าเป็นอย่างไรนะแล้วเบาะพนักพิงเขาปรับระดับได้ด้วยนะครับ เอาเรื่องเดี๋ยวไปดึงเบาะแถว3ขึ้นมาก่อน นะ แต่ดึงขึ้นมามันก็ต้องติดตัวนี้ก็ต้องเอาตัวนี้ออกก่อน นะครับก็ต้องเอา นี่ก็ต้องเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะดึงเบาะออกมานะ โอ้ thank you นะครับเราจะดึงเบาะขึ้นมานี่ เบาะนี้เห็นนะ โอเคนะโอ้โหแต่แคบว่ะ แต่แคบ legroom โคตรแคบเลย เนี่ย legroom นิดเดียวเองนะครับต้องดันเบาะหน้าไปให้สุดเลย โหแต่ legroom แคบมากนะไม่ค่อยเหมาะถ้าจะเป็น3แถวนะครับเหมาะจะเป็น2แถวมากกว่า นะ เนี่ยพอเป็น2แถวแล้วใหญ่ไว้แล้วมันราบด้วยนะครับเบาะพับราบออกไปด้วยตรงนี้ไม่แย่เลยไม่ขี้เหร่เลยมีที่วางแก้วน้ำสำหรับเบาะที่นั่งตอน3แต่ก็ไม่น่าจะได้ใช้งานลูกค้าเนี่ยจะซื้อไปสำหรับเป็นเบาะ2แถวมากกว่านะครับเดี๋ยวเราไปดูในตำแหน่งของผู้ขับว่าเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ไปดูซิว่า มันน่าใช้ไหมข้างในมันมีอะไรที่ปรับเปลี่ยนไปหรือเปล่าไปดูกันดีกว่าครับ นี่ครับเข้ามาในตำแหน่งของผู้ขับนะ ไฟฟ้ามีดันหลังให้ด้วยนะครับมีเบาะดันหลังด้วยแต่เห็นนะหน้าตาทุกอย่างเนี่ยมันคุ้นเคยนะครับหน้าจอนี้12นิ้วหน้า จอมาตรวัดก็12นิ้วนะ มี Head Up Display 10 นิ้วนะครับ โหใหญ่ว่ะแต่หน้าจอกลางใหญ่มากนะครับใหญ่ออกมาเลย นะโอเคอ่ะนี่นะนี่เป็นแอร์ ระบบแอร์ USB A USB C Wireless Charge มีมาให้เกียร์เป็นแบบ e-power คุ้นเคยกันอยู่ใน Nissan Kicks กันอยู่แล้ว Serena อยู่แล้วนะครับ มี e-pedal ให้เป็น EV ได้ด้วย โหมดการขับขี่นะครับ นี่โหมดการขับขี่ 1 2 3 4 โหมดการขับขี่ 5 โหมดขับขี่นะครับ วางแก้วน้ำ2แก้ว เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ให้ ตัวนี้เป็นแบบ butterfly นะ นี่เป็นแบบ butterfly เปิดแบบกระพือปีกแฟบๆนะครับ นี่นั่งดีเว้ยนั่งดีว่ะ เฮ้ยดี นะตอนนี้เขาไม่ได้ให้เราสตาร์ทนะมันก็เลยเปิดไม่ได้นะครับ นี่เป็นซันรูฟนะ แล้วก็นี่กระจกมองหลังเป็นกล้องด้วย อันนี้แน่นอนชัดเจน อันนี้เป็นกล้องให้คุณด้วยครับ ที่ใส่แว่นตามีให้ นะครับ ม่านบังแดดนะ มีไฟไหมมีไฟอยู่แล้วนะครับม่านบังแดดมีไฟแต่มันยังไม่เป็น LED นะ มันยังเป็นไฟหลอดอยู่ตำแหน่งการนั่งดีครับทุกผู้ชมตำแหน่งการนั่งดี นะตำแหน่งการนั่งดีเลย แต่พวงมาลัยเชย นะพวงมาลัยยังเชยๆอยู่แต่ก็โอเควะ เฮ้ยมีลายไม้ให้ด้วยเว้ยเฮ้ยตรงนี้มีลายไม้ให้ด้วย โอเคเก๊ะนะครับเก๊ะ นี่คือ อีกหนึ่งอนาคตของนิสสันในบ้านเรานะครับ จะเอาเข้ามาขายในปลายปีนี้ได้ข่าวแว่วว่าโควต้าไม่ได้เยอะโควต้ามีอยู่ประมาณ500คันเท่านั้น นะครับ ก็นิดเดียวนะ dealer หนึ่งได้3คัน5คันกันอยู่แถวนั้น นะครับก็ว่ากันไปแต่อย่างน้อยๆนิสสันเขาก็มี product ใหม่ๆเข้ามาสู่บ้านเรานะว่ากันไปการแข่งขันดีอยู่แล้วนะครับแต่ราคานี่สิเป็นห่วงว่าเขามาราคา2ล้าน น่ากลัวมากๆกับราคานี้ไหวหรือเปล่า Honda CR-V อยู่ที่1.7 ล้านเองในตอนนี้ถ้าเจ้าตัวนี้มาที่2ล้านหรือว่า1.8 ล้าน1.9 ล้านมันก็ไม่ง่ายในการทำตลาดแต่แว่วว่ากลัวว่าจะเกิน2ล้านนะสิ ถ้าอย่างนั้นน่ะเหนื่อยแน่ๆครับไม่เป็นไรครับนี่คือการพาชมเจ้า Nissan X-Trail บ้านเราปลายปีนี้เจอกันครับผม